สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน คลิปนี้ก็จะถ่ายให้เห็นในเรื่องของการกินข้าวเช้าค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อาหารเช้าคำพันธุ์มีปลาดุกต้มหม้อปลาร้าได้ค่ะพี่น้องแล้วก็จ้ำใส่พริกสดโอ้ยแซ่บกับข้าวเหนียว ไม่อยากกินแจ่วค่ะพี่น้องอยากกินปลาต้มหม้อปลาร้านี่ค่ะแซ่บแซ่บเลยค่ะ มาเลยค่ะพี่น้อง มากินข้าวกับคำพันธุ์นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ กินพริกลงไปคำหนึ่งแสบท้องเลย อร่อยสุดๆค่ะเบิ้มต้มหม้อปลาร้าใส่ปลาดุกใส่ข่าตะไคร้หอมหอมหม้อปลาร้านัวๆเอาข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำเลยปะเนี่ยตุ้ยเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อาหารเช้าคำพันธุ์นะคะเนี่ยแซ่บแซ่บค่ะแซ่บมาเด้อค่ะเด้อกินไอ้ปลาต้มหม้อปลาร้านำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ เช้าๆก่อนไปโรงเรียน ไม่ต้องมีอะไรมากมายก่ายกอง ก็อร่อยได้ค่ะแล้วค่ะพี่น้องนี่จ้ำจ้ำลงไปเลยนี่นี่นี่เจ้านี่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 แซ่บมากนัวนัวมาเด้อค่ะพี่น้องกินน้ำกันกินหม้อปลาร้าน้ำกันนะคะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ คลิปนี้ก็จะถ่ายทำการกินอยู่แบบง่ายๆ กินข้าวกับต้มหม้อปลาร้าได้ค่ะ ต้มปลาปลาดุกหม้อปลาร้าแซ่บแซ่บค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆขอบคุณแรงใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยค่ะเด้อที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คำพันธุ์ ตุลากันก็จะถ่ายทำเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่น พอมีพออยู่พอกินวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ กินอยู่อย่างง่ายๆสไตล์ครูคำพันธุ์ค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวไรเบอรี่ด้วยค่ะเมื่อนี้แซ่บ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 ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อร่อยได้ อร่อยดีกับคำพันธุ์พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี